สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะแม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะยาจะมีอโกลนีมาอีกชนิดหนึ่งนะคะ มาแนะนำกันเลยค่ะ เขาบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะต้องมีอโกลนีมาชนิดนี้ปลูกไว้ประดับบ้านนะคะ นั่นก็คือเกล็ดมรกตค่ะทุกคน วันนี้ยาจะมาแนะนำต้นเกล็ดมรกตหรืออโกลนีมาชนิดนี้นะคะ ชื่อว่าเกล็ดมรกตวิธีการขยายและก็ดูแลค่ะทุกคนบอกเลยว่าขยายได้และก็โตไวมากๆค่ะทุกคนมาดูกันเลยนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนก็คือเกล็ดมรกตนะคะ เป็นอโกลนีมาที่สวยมากๆ เขาจะเป็นลักษณะแบบพื้นสีเขียวนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ จะเป็นพื้นสีเขียวและก็ลายเขียว และก็มีลายเทาร่วมด้วยนะคะ เขาก็เลยออกเป็นเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะเด่นของเขาเป็นริ้วๆแบบสีเทาแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลูกจะเป็นวงรีบางถ้ายิ่งโตนะคะ แล้วก็สวยมากๆเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะเป็นรูปหัวใจเลยนะคะ แล้วใบเนี่ย เขาจะแบบมันเงานะคะ เขาก็เลยเรียกว่าเกล็ดมรกต ลำต้นเนี่ยนะคะจะเป็นสีเขียวแบบนี้ อันนี้เป็นกระถางนะคะที่ยาตัดลำต้นไปแล้วนะคะ ไปชำนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เขาเกิดหน่อค่ะทุกคน วันนี้ยาจะมาบอกวิธีการขยายออกไปหนึ่งต้นนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวยาจะเอาต้นหนึ่งออก เพราะว่ามันจะมีสองต้นที่ใหญ่นะคะ แล้วอีกหน่อหนึ่งอ่ะค่อนข้างเล็กนะคะ เดี๋ยวยาจะเอาออกแล้วก็ขยายเพิ่มนะคะ เพิ่มจำนวนนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนก็คือใช้มีดนะคะ เจาะลงไปเลยนะคะ พยายามไปหา ลงไปถึงแม้ว่าเราไอ้นี่ลงไปแล้วเขาไม่มีรากก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ติดราก เขาก็รอดเหมือนกันนะคะ ทุกคนวันนี้อยากจะมาบอกเทคนิคเลย เห็นไหมคะทุกคนว่าง่ายจริงๆค่ะ นี่นี่เลยค่ะ วันนี้จะบอกว่า บางคนถามว่า เอ้ยคุณยา แล้วทำไมไม่ทาปูนแดง วันนี้ยาจะไม่ทาปูนแดงนะคะ เพราะว่ายาจะมีอีกชนิดหนึ่งที่สามารถไปฆ่าเชื้อราที่อยู่ในวัสดุปลูกของเรา และที่สำคัญ คือฆ่าเชื้อราเวลาที่แบบว่ามันปะปนมากับต้นไม้ ที่จะสามารถเวลาเราชำนี่นะคะ ต้นไม้มันก็ยังอยู่ในช่วงปรับตัว มันอาจจะเกิดเชื้อราได้ ดังนั้นวันนี้ยามีวิธีมาบอกเคล็ดลับง่ายมากๆนะคะ แค่ ใช้หนึ่งช้อนแล้วแบบได้ผลมากๆอ่ะทีนี้เห็นไหมคะเวลาตัดยาจะตัดประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็มีรากติดนิดๆหากใครไม่มีรากติดไม่เป็นไรนะคะ สามารถชำต่อได้เลยค่ะนี่ค่ะวัสดุที่ยาเพาะนะคะยาจะใช้มะพร้าวสับนะคะแช่น้ำอย่างน้อยสามชั่วโมงนะคะเพื่อลดสารเทนนินออกไปนะคะเพราะว่าสารเทนนินเนี่ยเขาจะไปทำให้ต้นไม้ใบเหลืองชะลอการเจริญเติบโตได้นะคะทำให้ต้นไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะเกิดรากได้ช้านะคะดังนั้นเราต้องลดสารพวกสารเทนนินออกไปก่อนนะคะโดยการแช่น้ำอย่างน้อยสามชั่วโมงนะคะบิดให้มันหมาดแล้วเราก็ใช้แบบนี้นะคะทุกคนเห็นไหมคะและยาก็ผสมหินเพอร์ไลท์หินเพอร์ไลท์เนี่ยเขาจะไปเพิ่มเพิ่มช่องว่างในการระบายอากาศได้อีกนะคะในหินเพอร์ไลท์เมื่อเราเอามาผสมไว้นะคะเกล็ดมรกตเนี่ยเขาชอบความชุ่มชื้นแต่ชอบความโปร่งนะคะระบายน้ำได้ดี เดี๋ยวยาชำลงไปนะคะอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะคะทุกคนคือช่วงชำนี้นะคะที่ยาบอกก็คือเขายังไม่พร้อมที่จะได้รับสารอาหารแบบนั้นนะคะดังนั้นเราต้องให้เขาแบบรากค่อนข้างสมบูรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มนะคะ พวกปุ๋ยลงไปอีกทีนึงนะคะ นี่ เคล็ดลับยาอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนนั่นก็คือ นี่เลยค่ะใช้เบกกิ้งโซดานะคะทุกคนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะผสมน้ำหนึ่งลิตรนะคะทุกคน ดูค่ะ นี่นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะทุกคนผสมกับน้ำหนึ่งลิตรนะคะ รู้ไหมคะว่าเบกกิ้งโซดานี้นะคะเขาไปจะไปกำจัดเชื้อราที่อยู่ในวัสดุปลูกแล้วก็อยู่ในใบนะคะบางทีเขาอาจจะอยู่ใต้ใบอยู่ในภายในใบนะคะช่วงชำเนี่ยนะคะเขาค่อนข้างที่จะอ่อนแอดังนั้นเราต้องใช้วิธีนี้บอกเลยว่าได้ผลมากๆนะคะเวลาที่ยาชำยาก็จะใช้วิธีนี้ล่ะค่ะทุกคน นี้เราก็นี่ค่ะทุกคนลดลงไปเลยนะคะทุกคน ลาดไปทางใบด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะระบายน้ำแบบได้ดีมากๆ เดี๋ยวยาจะลดให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ แค่นี้ละค่ะ ที่เป็นน้ำผสมเบกกิ้งโซดานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็ราดลงไปเขาจะมีคุณสมบัติในการไปฆ่าเชื้อรานะคะ ที่จะเกิดกับต้นไม้เราระหว่างชำด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็จะไปฆ่าในวัสดุปลูก วัสดุชำแล้วก็ภายในตัวใบนะคะ เขาจะอยู่ใต้ใบแบบนี้หรือว่าจะอยู่ในใบเราก็ลดให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วเราก็จะได้ต้นไม้ที่โตไวรากมาเร็วค่ะทุกคน วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ หากใครมีเกล็ดมรกตอโกนิมาชนิดนี้อยู่ก็อย่าลืมขยายเอาไว้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ ยิ่งเขาแตกหน่อเยอะๆนะคะ อยู่ในกระถางเขายิ่งสวยมากๆเลยนะคะ ไม้มงคลประดับที่บ้านนะคะ แล้วก็ขยายง่ายปลูกง่ายดูแลง่ายแสนง่ายเลยค่ะทุกคน แค่ทุกคนทำตามยาก็ทำได้แล้วค่ะ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าการขยายจะยาก แค่เราทำวิธียาก็ทำได้แล้วเราก็จะได้เกล็ดมรกตสวยๆอีกต้นหนึ่งขยายให้เขาโตไวๆนะคะ
นี้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ หากใคร ชอบคลิปก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวครั้งหน้ายาจะมาบอกเคล็ดลับอโกนิมาชนิดอื่นๆ หรือไม้มงคลอื่นๆอีกนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ